รยากาศฝนๆเช้านี้นะครับเพื่อนๆ ได้ข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนๆไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วก็มีวันนี้เป็นหมูทอดด้วยนะเนี่ยนะครับ หมูทอดกระเทียมเจียวเยอะๆแบบนี้นะครับ หอมเจียวเยอะๆนะ เนี่ยนะ หอมเจียว หมูทอดสับเป็นชิ้นแล้วก็ไก่ทอดหอมเจียวเหมือนกันนะครับ ได้ข้าวเหนียวสักหน่อยหนึ่งนะ ลงตัวทุกอย่างนะครับ เนี่ยนะ โอเค ซื้อมาเยอะเลยนะ ด้วยอารมณ์หิว เดี๋ยวเก็บไปกินสองมื้อพอดีนะครับ เยอะ Enjoy นะครับเพื่อนๆเช้านี้วันที่ฝนพรำๆนะ ตกแต่เช้าเลยนะ สวัสดีครับที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ